คิดถูกต้องเลยที่เลือกที่นี่เพราะว่าทำให้เราแบบสบายใจไม่เป็นกังวลอะไรเลย
การจัดการพื้นที่การทำงานค่อนข้างจะเรียบร้อย
จริงๆตัวบ้านจะเป็นตัว Double Volume Function นะคะเราก็จะเน้นว่าเราอยากได้ Mood and Tone Luxury นิดนึง พอขยับมาจากห้องทานข้าวอะค่ะในจุดที่มีการ built in นะคะด้านล่างเราอยากจะเป็นตู้เก็บของแล้วอยากจะมีตู้ไวน์ด้วยนะแล้วด้านบนก็อาจจะเป็นแค่ชั้นโชว์ซ่อนไฟสวยๆ
ห้องครัวนี้เน้นฟังก์ชันการใช้งานครับ อย่างพวกเคาน์เตอร์ interior เขาก็เลือกฟังก์ชันการใช้งานได้เหมาะสมกับพื้นที่
ในส่วนห้องซักล้างนะคะก็คืออาจจะปรับแบบที่ซ่อนตู้เก็บของเช่นว่าอยากจะเก็บเตารีดหรือว่าส่วนของทำความสะอาดในส่วนซักล้างอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วน living ชั้น 2 จะมีการปรับโทนนะคะให้แตกต่างจากชั้นล่างฟังก์ชันเป็นแค่ชั้นเก็บของแต่ว่ายังเป็นโครงหน้าบานปิดทึบก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นตู้เย็นเล็กๆซ่อนอยู่ข้างในนั้น โจทย์ห้องนอน master ก็คือเราต้องการความมืด
เป็นโทนเข้มแล้วก็มีโซนของ walk-in closet อะครับ พื้นที่ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างดีเลย มีการเลือกการใช้งานที่
กระจกเงาเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ห้องมันกว้างขึ้นนะคะ
เป็นพวกกระจกเงา ใช่ใช่
เสื้อผ้าเราเยอะอาจจะต้องเพิ่มฟังก์ชันในการเก็บเสื้อผ้าแล้วก็มีที่ไว้กระเป๋าเก็บอยู่ในตู้ให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนห้องนอน 2 ห้องนอน 3 เนี่ยเป็นการ built-in ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ built-in ผนังหัวเตียง ทุกห้องเนี่ยผนังหัวเตียงที่ built-in มาใช้วัสดุที่แตกต่างกันหมดเลย ผลงานจริงกับภาพ 3D ได้สวยงามเรียบร้อย ก็รู้สึกประทับใจครับ